วันที่ 12 พฤษภาคม 2566 ที่ศูนย์ต่อต้านกัญชา โรงแรมเดอะเดวิดสุขุมวิท 24 แขวงคลองตัน เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ร่วมด้วยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิท ศรีสน ตัวแทนเครือข่ายแพทย์นักวิชาการภาคประชาชนต้านภัยยาเสพติด และเครือข่ายเยาวชนไม่เอากัญชาและยาเสพติด แถลงการต่อต้านนโยบายกัญชาเสรี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมิทเปิดเผยว่า หลังกระทรวงสาธารณสุขทำการปลดล็อกกัญชาจนกลายเป็นยาเสพติดเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2565 ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบตามมาอย่างมากมาย เพราะทำให้เยาวชนเข้าถึงกัญชาดอกกัญชาได้ง่าย และสามารถปลูกกัญชาในครัวเรือนและเชิงพาณิชย์โดยไม่ต้องขออนุญาตและไม่จำกัดจำนวน จึงมีโอกาสสูงที่อนาคตของเด็กจะเติบโตมาในสภาพสมองได้รับผลกระทบหากเสพกัญชา โดยที่ผ่านมามีแพทย์กว่า 2,000 คน และเครือข่ายเยาวชนกว่า 15,000 คน ทั้งยังมีผู้เข้าร่วมรณรงค์ให้ชะลอนโยบายกัญชาเสรีกว่า 18,000 คน รวมถึงนายชูวิทย์ที่เห็นปัญหาของนโยบายกัญชาเสรีอย่างชัดเจน ซึ่งทางเครือข่ายขอร่วมให้กำลังใจนายชูวิทย์และขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเพื่อปกป้องอนาคตของเด็กและเยาวชนไทย แต่หากหลังเลือกตั้งยังพบว่ามีการสนับสนุนนโยบายกัญชาเสรีอย่างต่อเนื่อง ทางเครือข่ายและนายชูวิทย์จะเดินหน้าฟ้องร้องศาลปกครองให้ยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขฉบับปลดล็อกกัญชาเสรี ทางด้านนายชูวิทย์กล่าวว่า ผมคิดว่าในสังคมไทยยังมีผู้ที่ไม่เห็นด้วยเป็นจำนวนมากมาย แต่การต่อสู้กับพรรคการเมือง การต่อสู้กับนักการเมือง และการต่อสู้กับรัฐที่มองไม่เห็นปัญหาสุขภาพของประชาชน ถือว่าอันตราย ซึ่งไม่มีประเทศไหนทำการ ดังนั้นการต่อต้านกัญชาเสรียังต้องมีต่อไป นอกจากนี้นายชูวิทย์ยังเตรียมรวบรวมหลักฐานและผู้เสียหายที่เชื่อว่ามีมากกว่า 300 คน เพื่อยื่นฟ้องร้องต่อศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายจากพรรคภูมิใจไทยเป็นเงินจำนวน 1,000 ล้านบาท เนื่องจากนำนโยบายสาธารณะมาทำให้ประชาชนรับผลร้ายจากกัญชา และเพื่อให้เห็นว่านโยบายกัญชากระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยค่าเสียหาย 1,000 ล้านบาทจะนำไปใส่ในกองทุนเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกัญชา โดยกระทรวงสาธารณสุขจะเป็นผู้ดูแล ช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2565 มีประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายกัญชาเสรีจำนวนมาก ทั้งที่ไม่ได้เสพแต่ได้รับผลกระทบจากกลิ่น หรือกลุ่มคนที่เสพจนช็อกและต้องนอนโรงพยาบาล ทั้งนี้นายชูวิทย์ยืนยันว่าเย็นวันนี้จะเดินทางไปเวทีปราศรัยใหญ่ของพรรคภูมิใจไทยที่โชว์ดีซีอย่างแน่นอน โดยจะไปสอบถามถึงนโยบายกัญชาเสรีที่พรรคดังกล่าวสนับสนุนแต่กลับส่งผลร้ายต่อประชาชนเป็นวงกว้าง และอยากให้นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคชี้แจงสาเหตุการสนับสนุนนโยบายกัญชาเสรี โดยตนจะเดินทางไปเพียงคนเดียวเพื่อแสดงออกทางสิทธิเสรีภาพในมุมมองประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากนโยบายกัญชา